Get too close, and you might get burned.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟอินโดนะครับ ด้วยจะใช้ตัวละคร skill ตัวละครลิงนะครับ ว่ามันจะโกงขนาดไหน ส่วนมากแล้วในเซิร์ฟอินโดเนี่ยเขาจะใช้โคโน่กันนะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้ตัวละครลิงนะครับ ว่ามันจะโกงไหม เดี๋ยวเราเปลี่ยน skill ตัวละครก่อน
A fire rages within me.
ใส่ตัวละครลิงไปนะครับ ว่ามันจะโกงไหม
Get too close,
จะสู้โคโน่ได้หรือเปล่า
and you might get burned.
ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง NURN TV ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ ให้กำลังใจช่องด้วยนะครับ ไป เริ่มเลย มาจัดปืนพกไปก่อน
Tahu, tahu.
Su aku mau tidak dapat.
ฝากกันดูกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับ
Oh, dia dapat gue kadang itu dah.
มาเราจะ
Ini kecil ni yang tangkap.
จะโกงกว่าโคโน่หรือเปล่า
Kalau besar lagi tak.
เพื่อนเราพูดภาษาอินโดนะครับ
Iya.
เราอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง
Buat masuk itu.
น้องๆอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
Bahaya kan. Hidup.
แต่พี่ก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เฮ้ยตัวนี้มันเดิมนี่หว่าเฮ้ยเพื่อนยิงมัน
First blood.
โอ้ย สวย ชุบด้วย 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 ยอดเลยลิง ลิง ถ้ายิงได้ ถ้ายิงลงมันเมื่อกี้ ถ้ายิงมันลงเมื่อกี้ น่าจะ เฮ้ย ชุบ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 เออ
Mana sih kok ini
ตัวเดียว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 ตัวซ้ายตัวซ้ายขอได้เปล่า
Dewek ini.
เออ
Nong, nong.
Double kill.
สวย ลิงกูมาแล้ว ได้ลูกซองวะเนี่ยลูกซองไม่ได้นะครับ
Ini, mana lah?
ซองยาวดีกว่า
Situ. Tunggu.
ต้องใช้กับคู่กับลูกซองนะครับ
Masuk. Do,
เราใช้ให้เป็นนะครับ
sini.
ตัวลิงเนี่ยสำคัญมาก ถ้าฆ่าได้มันจะฟูดาวนะครับ
Apa apa bagus. Apa lagi?
First blood.
Kan jadi gini.
เฮ้ยฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น เย็นเพื่อน
Double kill.
ในตัววะ
Kita bawa dia.
สวย
Nampak udah. Hmm, baca.
Kan yang dapat tak?
ซื้อไอ้วอลก่อน
Itu buat budak bank tu. Nah, ada sudah itu. Ini tu. Yes.
ทรัพยากรไปเยอะๆ
Ini seratus, dua ratus, empat ratus, terus
ไปเพื่อนลุยมัน
seratus.
Saya lancar gitu lah. Nih,
ลองระเบิดน้ำร่องไปก่อน
ini bukan double.
Yo, dapat itu tadi. Ini.
เออ
Eh. Hmm. Oh.
เอาตัวผู้ยิงก่อน
First blood.
เฮ้ยซ้ำก่อนดีกว่า
Double kill.
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วย
โอเคเพื่อนโอ้โหชูเพื่อนไม่ทันเลย
Triple kill.
สวย เฮ้ยมีกบร้องด้วยเหรอมีเขียดร้องด้วยเหรอ
เอาสองตัวดีกว่า แล้วก็จะถือง่ายกว่านะครับ ยิงไกลยิงไกลกว่าซองยาวนะครับซองควง
เอ้ยประมาณมันไป
First blood.
มันไม่ลุยอ่ะ ไม่เป็นไรอีกรอบหนึ่ง สวยเพื่อน ไปเพื่อนก่อน สามสามแล้ว ขวาดิขวาดิ เออ
Double kill.
ยิงมัน บอดเป้าเพื่อนกูวะ <laughs> สวย เฮ้ยตามมาตายอีก สองสองแล้วอีกคนอยู่ไหนวะ อือหือ ยิงมาดิเพื่อน
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรลิง ลิงยังใช้ได้อยู่เกมหน้าเฮ้ยลงช่วยเพื่อนดิ
ช่วยด้วย
ลงช่วยเพื่อนดิ
Triple kill.
นั่นมันซ้ำเลยอ่ะ สวย หนึ่งหนึ่งแล้ว ลิงค่อนข้างโกงนะครับลิง ถ้าเรายิงได้ปุ๊บเราก็กดลงกดเป็นลิงแปลงร่างเป็นลิงนะครับ โคโน่สู้ไม่ได้นะครับถ้ากลางโคโน่แล้วมันวิ่งออกโคโน่มันก็โดนยิงนะครับ แต่ลิงสามารถวิ่งเข้าโคโน่ได้นะครับ เฮ้ยอย่าออกข้างนอกวงดิ สี่ศูนย์ไปเพื่อน เฮ้ยมันจะ มันไปไหนวะ ล่าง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 
Di bawah, di bawah.
โอ้โหเพื่อนกู ไม่เป็นไรอีกเกมหนึ่ง กราฟิกค่อนข้างสวยนะครับ Free Fire Max มีฟ้าผ่าด้วย เมื่อกี้เข้าผิดฟอร์มไปหน่อย
First blood.
โอ้โห
ไปไปไป
ไม่แปลงร่างเป็นลิงอะเมื่อกี้ลืม ตายก่อนเลย มันก็จะรอดไหมเนี่ย เหลือสองแล้ว โอ้โห
Double kill.
สามสองแล้ว วะ ตอนนี้เอาจริงแล้ว ต่อมันก่อนนะครับ รอกันมันดีใจ ว่ามันจะชนะ
First blood.
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ มันไม่ เดี๋ยวเพื่อน
Double kill.
โอ้โหไม่โดนด้วยตัว
Double kill.
สวย เตรียมมาดิ ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับใครที่มาดูคลิปนี้แล้ว ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ